เอาละครับยกที่สี่ปล่อยตัวของมวยคู่ที่สามนะครับผม เอาละครับศึกมวยไทยพลังใหม่คู่รองคู่เอกวันนี้ครับฝ่ายแดงสำออยน้อยแดงกอทรายครับ น้ำเงินในเจ้าใจสิงห์ศิริยกปันศักดิ์ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าต่อสองครับผม ตี เอาแล้วตีเอาแล้วควัดแล้วฝ่ายแดง โอ้ย เอาละครับลุ้นกันนะครับร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับรุ่นใหญ่ครับผมฝ่ายแดงจากกำแพงเพชรน้ำเงินนี่จังหวัดตากครับนี่โอ้ยเอาเป็นลมหรือเปล่าวันน้ำเงินตีเอา ตีเอา ตีเอาถอดหัวแล้ว ไม่ได้เล่นมวยดีเลย เอาสมอยน้อยขย้ำแล้วตอนนี้ ยกที่สี่ครับเดินครับสมอยน้อย เอาแล้วครับทำท่าจะทำได้บ้างก็ฝ่ายแดงเจ้าสมอยน้อย เอาใจสิงว่าไง ตีโอ้ย ตีโอ้ย เอาแล้วครับมาเป็นชุดตีเอ้ย เอาแล้วครับมือในมือกันแล้วตอนนี้ต่อยซ้ายตี ตีเอา โต้ตัวแข็งหรือเปล่าฝ่ายน้ำเงินเอาเอา เจ้าใจสิงโอ้ย โอ้ยเบาโอ้ยเรียบร้อยแทงน็อกไปน็อก น็อกมาแล้วล่นเลยโอ้ยสวยงามมากครับผม สำออยน้อยครับแดงเขาใส่เอาชนะน็อกไปยกที่สี่ครับเจ้าใจสิงห์ศิริยกพันศักดิ์ครับผมผมบอกแล้วมวยคู่นี้ เอาละครับเป็นว่าเจ้าสำออยน้อยเอาชนะน็อกไปในยกที่สี่เลยครับรองคู่เอกนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ราชดำเนินนะครับผม โอเคนะครับ